เฮ้ยไอ้น้อง น้องจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานมะพี่ก็มีธุระเหมือนกัน
โอ้ยพี่เล่นโฆษณาตัวนี้ใช่ไหมได้ก็บอกให้รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
ก็คำว่าแป๊บหนึ่งของเองมันนานจะให้พี่พูดดีๆหรือโยนเองออกไป
ประเด็นคือชีวิตในโรงเรียนอินเตอร์ของผมมันจบเห่แล้วพี่ พ่อแม่ผมหนีหนี้ออกมหาสมุทรแปซิฟิกไปแล้วมั้งและที่สำคัญชีวิตผมติดแกรมมาตลอดแต่ตอนนี้สิบัญชีติดลบ เขาขอให้ฉันเป็นนางร้าย ฝากแฟนเพจและช่องแยกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้รวมสามเลยรายละเอียดตามนี้ คนนี้ล่ะใช่เลยฉันตามหาตัวเธออยู่จ้าชื่ออะไรจ้าสาว ฉฉันชื่อพยอม โอ้ตายละชื่อไหนจะยูนิฟอร์มที่ตกทอดมาของพวกนักเรียนทุนดูยูนิฟอร์มฉันสิจ้ากับเพื่อนๆฉันเนี่ยมันไม่เหมือนใครนั่นก็เพราะว่าพวกฉันเป็นลูกสาวผู้อุปถัมภ์โรงเรียน high class เธอมันก็แค่ low class darling เข้าเรื่องดีกว่าต้องการอะไรกันแน่ ก็วันก่อนมันมีกิจกรรมโรงเรียนใช่ไหมเธอเป็นคนแท็กภาพมาหา account ฉัน ฉันจะบอกว่าทีหลังอย่าใช้ Android แท็กมาหาฉันอีกนะจ๊ะ คำก็ Android สองคำก็ Android Android ก็มีหัวใจนะ
นี่แตงกวา เธอก็ไปแกล้งเขาแรงไปเปล่า
เอย่า แฟรี่ โกจิ ฉันบอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันว่า เรเน่ ลาเลเบล เดลาริเชส
อะอะไรนะเพื่อน ขออีกรอบ
ดีมากมันต้องแบบเนี้ยเวลาฉันเดินไปไหนมันต้องมีเพลงประจำตัวขึ้นเอ๊ะแต่นั่นนายเป็นไทยนี่
นั่นมันรถเปิดประทุน อย่าบอกนะว่าพ่อแม่หมอนั่นถอยให้ เออ นี่ เรเน่ เออเลเลเลเบล เออ อะไรนั่นแหละ หมอนั่นน่ะ มันเอามาประชันกับเธออีกตามเคย
เฮ้ยสหรัฐขอบคุณนะเว้ยที่ช่วยชีวิตได้ผลว่ะยายนั่นอึ้งไปเลย
โอ้ยไอ้เป็นไทยข้าไม่เห็นด้วยเลยนะเว้ยที่เองจะไปเฟกใส่นางอ่ะเองต้องไปแข่งกับนางเพื่ออะไรวะถ้าเมื่อก่อนน่ะก็โอแต่ตอนเนี้ย
ได้ไงวะสหรัฐเอ็งก็รู้นี่ว่าว่ายายนั่นเป็นควีนของที่นี่ขืนข้าสู้นางไม่ได้ข้าได้โดนบูลลี่ทั้งเทอมแง่แง่
เออเออข้าช่วยก็ได้ขอแค่เองเลิกทำปากแบบนั้นได้ป่ะ
อย่าคุยดังไปเว้ยเดี๋ยวนางได้ยิน อุ๊ยแหมเป็นไทย รถเปิดประทุนทองคำเชียวหรอ My Mother ของนายถอยให้สินะ มันก็โอเคอยู่อะแต่ก็แค่รถนะ ที่บ้านฉันสิโถส้วมยังเป็นทองคำเลย แล้วนายคิดสิว่าอย่างอื่นน่ะจะเป็นหรือเปล่า อุ๊ย เอาจริงๆ ฉันอยากเห็นจังเลยว่าที่บ้านนายจะมีเหมือนที่บ้านฉันไหม ลองอัพรูปลงโซเชียลให้ดูหน่อย
นั่นปะไรไอ้เป็นไทย บานปลายใหญ่แล้วข้าเตือนแล้วไหมล่ะ
ขอบคุณเว้ยสหรัฐที่พาข้าเข้ามาที่นี่อ่ะข้าจะไม่ลืมถังออกซิเจนที่เอ็งให้ในวันนี้
ไม่ได้ขอเข้ามาได้ง่ายๆนะเว้ย เอ็งก็รู้ว่าที่นี่เป็นของญาติข้า
เอาหน่าเพื่อนไหนๆก็ช่วยแล้ว ไหนจะนาฬิกาข้อมือนี่ งั้นแจกันตรงนี้อีกใบหนึ่งถ่ายเลย นี่นักเรียนทุน ไหนๆก็มาประจบประแจงฉันเพื่อเข้ามานั่งตากแอร์ในห้องเนี้ย ซึ่งมีแต่ลูกผู้อุปถัมภ์เท่านั้นที่เข้ามานั่งได้ งั้นก็อย่านั่งเฉยๆจ้าขัดรองเท้าให้ฉันด้วย
เออแต่แต่ว่า
ให้ไวจะด่าลิงไม่งั้นก็ออกไป มาแล้วเหรอเป็นไทยสหรัฐ พวกนายเนี่ยถือว่า high class มาสิจ๊ะนั่งได้เลย เป็นยังไงล่ะ เธออึ้งกิมกี่กับที่ฉันอัพลงโซเชียลเมื่อวานไปเลยใช่ไหม อืม ใช่ ฉันไม่คิดเลยนะว่าบ้านนายจะอลังการขนาดนั้นน่ะ เล่นเอาฉันกับเพื่อนๆฉันอยากไปเห็นสถานที่จริงซะแล้วสิ เย็นนี้เลยได้ไหม อย่าอย่าอย่าเย็นนี้
ไงล่ะวะเพื่อน ข้าบอกแล้ว แล้วเอ็งเลิกทำปากแบบนั้นสักที อย่างหลอน
ทำไมหรอ มีปัญหาอะไร อ่ะอ่ะปะเปล่าหรอก พอดีพ่อกับแม่ไปทัวร์ยุโรปนะไม่มีใครอยู่บ้านน่ะ แต่ก็ไปได้นะ แบบว่าพ่อกับแม่ไปต่างประเทศบ่อยอะไม่ค่อยมีเวลาให้ฉันน่ะ ท่านก็เลยให้ฉันใช้ชีวิตแบบติดแกรมได้เต็มที่เลย
ไอ้นี่ขยิบตามาทางนี้ก็คงไม่พ้นฉันอีกตามเคย
โอ้ no เรื่องนี้ประพจน์ว่ามันไม่ธรรมดาแน่นอน มันมีเงื่อนงำ งั้นประพจน์จะบอกควีนว่าประพจน์ขอไปด้วย งานนี้เราต้องได้ความดีความชอบ
ว้าว ที่นี่น่ะเหรอเป็นไทย บ้านของนาย โอ้โห high class จริงด้วย ทีเนี้ยก็คงจะพอใจ งั้นฉันจะส่งแขก เดี๋ยวสิ เห็นไหมว่าประพจน์นักเรียนทุนหัวกะทิเขาขอตามมาด้วย เขามีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรต่างๆ มากมายเลยนะ ปาประพจน์ไปดูสไตล์การจัดบ้านของเป็นไทยหน่อยเผื่อนายจะแนะนำอะไรได้ เออ เอาเลย อยากเข้ามาก็มา เป็นยังไงล่ะ พอใจหรือยังครับ ดูนู่น โคมไฟนั่นก็เป็นทองคำนะ ไหนจะบานหน้าต่าง นี่ยังไม่รวมพวกนาฬิกาข้อมือแบรนด์เนมต่างๆ <laughs> โอเค แล้วนายเห็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้ไหม เห็นใบแค่เนี้ย มีมูลค่าหลายสิบล้านเชียวนะ ฉันวานให้พี่เลี้ยงถือมาขิง เอ้ย ถือมาให้ดูจ้า
Oh no my queen แสงเงานี้ การหักเหนี้ ใช่เลย ในรายการคนรวยหลอกคนดู ประพจน์เคยดูรีรันทางช่อง หกสิบแปด
ตายจริง ฉันก็ว่าโซฟามันคุ้นๆ หมดเวลาเด็กเลี้ยงแกะแล้วเป็นไทย บ้านหลังเนี้ยจริงๆเป็นของคุณหญิงจรัสโฉมที่ขายทอดตลาดไปแล้ว นายก็แค่อ้อนสหรัฐเพื่อยืมมาเปิดใช่ไหมล่ะ เออเออมามาไม่ไม่ใช่ สหรัฐ นายดูเพื่อนนายสิเลิ่กลั่กใหญ่แล้ว อุ๊ยแหม my mother โทรมาพอดี มาดูคนรวยของจริงดีกว่า ว่าเขามีชีวิตติดแกรมที่แท้ true ยังไง ว่ายังไงคะ my mother จะชวนหนูไปดินเนอร์ที่ฝรั่งเศสเย็นนี้ใช่ไหม เอิมลูกรักจ้ากระเป๋า Dior ที่ห้องรับแขก ลูกหิ้วไปอวดเพื่อนใช่ไหม แม่กลับมาไม่เห็นน่ะ ค่ะ ทำไมเหรอคะ ลูกรักฟังแม่นะ ของจริง แม่ขาย จ่ายเงินเดือนพนักงานไปแล้วจ้ะ ผลประกอบการบริษัทเราเดือนนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนั้นเป็นของก๊อปเกรดเอ แม่วางไว้ล่อแขกที่มาเยี่ยมบ้านเรา เอากลับมาลูก ใครเขาจับได้มันขายขี้หน้าเขา ดูแนวเคร่งเครียดตลอดก็ไม่ไหวนะคะ เรื่องนี้ก็เป็น feel แบบแนวเบาสมองกันบ้าง เอฟ ซี ใหม่คะ ถ้าอยากได้ feel เฮฮาปาจิงโกะแบบนี้ แนะนำเป็นคลิปนี้ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้เลยค่ะ และถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวาทำคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็น และอย่าลืม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการ์ตูนแบบนี้ แล้วเจอกันค่ะ
แค่พี่น้องฉันผิดตรงไหนกัน ฉันพยายามจะเป็น for you แต่เธอดันทำมัน